ริญสุขเจริญพร วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงมงคลสามสิบแปดประการ หรือว่ามงคลชีวิตที่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ก็คือว่าข้อที่สองก็คือว่าคาถาบทที่สอง ก็คือว่าปฏิรูปเทสวาโส จัมบุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิตเอตัมมังคลมุตตมัง ก็คือว่า ปฏิรูปเทสวาโสก็คือว่าเกิดในถิ่นประเทศที่เหมาะสมนะคือว่าเป็นมงคลอันยิ่งก็คือว่าเราได้เกิดมาในถิ่นประเทศ ที่ดีที่มีพระรัตนตรัยมีพระธรรมมีพระพุทธมีพระธรรม มีพระสงฆ์มีบิดามารดามีครูครูประชาอาจารย์มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมมีพระธรรมสิบประการนี้นะ เราเกิดในถิ่นภูมิประเทศที่มีภูมิลักษณะไม่มีแผ่นดินไหวมาก ไม่มีภูเขาไฟระเบิดอยู่ในภูมิประเทศที่เหมาะแก่การทำบุญให้ทานบุคผู้คนก็มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็น กัลยาณมิตรต่อกันนี่ก็เพราะว่าเราได้ทำบุญไว้ที่ชาติปางก่อนก็คือว่าเป็น บุพเพกตปุญญาตาอัตถธรรมา บุพเพกตปุญญาตาเอตัมมังคลมุตกัมมังคือว่าการได้เกิดมาในภูมิประเทศที่เหมาะสมและได้เป็นบุคก็เพราะว่าเรานั้น ได้เคยได้สร้างบุญกุศลเอาไว้นั่นเอง เป็นผู้ที่มีบุญเก่า เรียกว่า บุญกุศลที่เราได้ทำไว้แต่ชาติปางก่อนนั้นได้ย้อนกลับมาตอบสนองให้เรานั้นได้กลับมาพบพระศาสนาเพราะว่าจิตของเรานั้น เป็นจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องเมื่อมีความเห็นถูกต้องมีความเห็นตรง รักษาศีลดีนะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำบาปไม่ลักทรัพย์นะไม่ประพฤติผิดในกามไม่มุสานะไม่ดื่มสุราเมรัย เมื่อเราได้ทำบุญในชาติปางก่อนไม่มากสร้างโภคทรัพย์ด้วยการให้ทานนะ ด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเมื่อเป็นอัตตสัมมาปณิเมื่อเป็นบุพเพกตปุญญาตาเหล่านี้มันก็จะนำมาย้อนสนองให้เรานั้นได้กลับมาสู่ภพชาติที่ดี เกิดในภูมิประเทศที่เหมาะดีนะ แล้วต่อมาคือว่าอัตตสัมมาปณิธิ เอตัมมังคลมุตตมังก็คือว่าเป็นผู้ที่ตั้งตนไม่ชอบคือว่าตั้งตน เป็นผู้ที่ตั้งตนในมีความเป็นสัมมาทิฏฐิก็คือว่ามีความเห็นตรง มีความเห็นชอบเห็นชอบตรงไหนก็คือว่า เห็นชอบในอริยสัจสี่เห็นจริงในอริยสัจสี่ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าเห็นทุกข์ เห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นความล่วงทุกข์ เห็นมรรคเห็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์นี่ก็คือว่า เห็นกฎของไตรลักษณ์สามนั่นเองก็คือว่าเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนิจจังเกิดมาแล้วต้องเห็นความเป็นอนิจจัง ตามความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสคือว่าเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร เมื่อไม่เที่ยงแท้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเบื้องต้น